ขอบคุณพระเจ้านะครับ วันนี้นะครับเราเป็นการนมัสการวันสบาโต ในกรณีพิเศษนะครับเนื่องจากว่าเรากัก ห่างเรื่องของโควิด สิบเก้า หนึ่งอาทิตย์นะครับ เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องทุกๆคน คริสตจักรแห่งพระพรของพระเจ้าเรา เน้นในเรื่องของความเชื่อ และเราเชื่อว่าพระเจ้า ทรงดูแลปกป้องเรา วันนี้เรานมัสการกรณีพิเศษผ่านเพจ ของคริสตจักรแห่งพระพรของพระเจ้า เราไม่ได้กลัว ถึงแม้โลกจะปัดเปลี่ยนไปถึงแม้จะมี ภัยอันตรายมากมายแต่เราเป็น ผู้ที่เชื่อและวางใจในพระเจ้า เราจึงไม่มีความกลัวใดๆเพราะพระเจ้ามีพระสัญญาที่ดีสำหรับเราทุกคน ที่จะให้เราทุกคนนั้นได้รับพระพรจากพระเจ้าเพียงแต่เราไม่ประมาท และเราป้องกันเฝ้าระวัง เพื่อให้พวกเราทุกคนได้รับพระพรได้รับพระสิริได้รับพระเกียรติจากองค์พระเยซูคริสต์ ร่างกายของพวกเราจึงมีร่างกายที่แข็งแรงแข็งแกร่งโดยพระสัญญาของพระองค์ พระวาจาพระวจนะสำหรับเวลาที่เราเจ็บป่วยพระองค์ได้ทรงตรัสไว้อย่างชัดเจนในพระถ้อยคำแห่งพระคริสตธรรมคัมภีร์อันบริสุทธิ์ที่พระองค์ได้ทรงรักษาผู้คนให้หายจากความเจ็บป่วย หรือเยียวยารักษาผู้คนที่มีปัญหาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจการค้าการงานซึ่งอยู่ในภาวะของ เศรษฐกิจตกต่ำจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือจากสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่ แต่ด้วยความเชื่อและวางใจในพระเจ้าและด้วยการที่เราเป็นบุตรของพระเจ้า พระสัญญาของพระองค์จึงไม่ได้ทอดทิ้งพวกเราเลยแต่พระองค์กำลังทำการอัศจรรย์ผ่านชีวิตของเราให้เราทุกคนนั้นได้รับพระพรโดยความเชื่อ เมื่อเราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าพระองค์ก็ทรง ที่จะดูแลปกป้องเรา และห่วงใยเราตลอดเวลา การที่เรามาเป็นคริสเตียนสิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือเชื่อวางใจและมอบทุกสิ่งให้กับพระเจ้า และถวายเกียรติพระเจ้าด้วยการสรรเสริญพระองค์ และนมัสการและเดินตามพระวจนะของพระเจ้าเชื่อฟังในพระวจนะพระเจ้าปฏิบัติตามพระวจนะพระเจ้า พระองค์สถิตอยู่กับเราพระวิหารอันทรงฤทธิ์ที่หนึ่งอยู่ในเรานั่นเอง การที่เรามานมัสการในสถานที่นมัสการของพระองค์ในพระวิหารของพระองค์นั้น ก็เพื่อที่เราจะได้มาสามัคคีธรรม และหนุนจิตชูใจ ร่วมกันและนมัสการพระเจ้าในสถานนมัสการ ในวันนี้ เราจึงนมัสการผ่านเพจ เพื่อที่จะ ให้ผ่านพ้นในช่วงที่ เราไม่มั่นใจว่าจะมีเชื้อโควิด สิบเก้า ยังหลงเหลืออยู่หรือไม่แต่เราก็ไม่ประมาท ถึงแม้เราจะมีการฉีดพ่นด้วยน้ำยา ฆ่าเชื้อ และมีการทำความสะอาดบิ๊กคลีนนิ่งอย่างใหญ่แล้ว แต่เราก็จะไม่ประมาท เราก็ยังนมัสการสรรเสริญพระเจ้าและขอบคุณทีมนมัสการ ที่ได้เข้ามานมัสการสรรเสริญพระเจ้าและเราเชื่อว่าพระเจ้าเจิมทีมนมัสการเจิมพี่น้องที่อยู่หน้าที่อย่างนี้ที่มาร่วมกันนมัสการสรรเสริญพระเจ้า และในอาทิตย์ที่สี่ กันยายนอาทิตย์หน้านะครับเราก็จะมีนมัสการพระเจ้าปกติ ก็เชิญพี่น้องนะครับเรามานมัสการพระเจ้าร่วมกันคริสตจักรแห่งพระพรของพระเจ้าเราปลอดภัยจากโควิดเพราะเรามีพระเจ้าสถิตอยู่และเราไม่ประมาทต่อสิ่งเหล่านี้ ก็ขอพระเจ้าที่อวยพรและนำพระพรมายังพี่น้องทุกๆคน โดยการทรงนำของพระองค์พี่น้องครับ พระสัญญาของพระเจ้าที่พูดถึงเรื่องของการรักษาเมื่อเราเจ็บป่วย แน่นอนครับ ใน อพยพบทที่ยี่สิบสามข้อยี่สิบห้าเขียนไว้ว่าจงปฏิบัติพระเจ้าของเจ้า แล้วพระองค์จะทรงอวยพรแก่อาหารและน้ำของเจ้า เราจะบันดาลให้โรคต่างๆหายไปจากท่ามกลาง พวกเจ้าเอเมน นี่แหละคือพระวจนะแห่งพระสัญญาที่พระองค์บอกว่าพระองค์จะทรงดูแลเราเยียวยาเราเมื่อเราเจ็บป่วยหรือเมื่อเรามีปัญหาหรือหรือในขณะนี้มีโรคระบาดอยู่ในทั่วโลก แต่เราเป็นคริสเตียนเราเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงอวยพรพระเจ้าจะทรงเป็นผู้เยียวยาพระองค์จะเป็นผู้ปกป้องพระองค์จะเป็นผู้คุ้มครองเรา ด้วยเหตุนี้เราจึงเชื่อและปฏิบัติ พระเจ้าของเรา ยังไม่ได้ขาด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ยังนมัสการสรรเสริญพระเจ้า เพียงแต่เราไม่ประมาทเราก็จะมีการเว้นระยะห่างของโรคร้ายต่างๆเพราะนั้นการที่เราเดินกับพระเจ้าพระองค์จึงบอกว่าให้เราปฏิบัติพระเจ้าของเจ้า เรามานมัสการสรรเสริญพระเจ้าก็เป็นการปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้า และพระองค์ก็ทรงอวยพรไม่ว่าเราจะขาดสิ่งใดพระองค์ก็เทมาอาหารหรือเครื่องดื่มหรือของอะไรต่างๆมากมายทั้งอุปโภคบริโภค เงินและทองทุกอย่างเป็นของพระองค์หมดพระองค์ก็จะเทลงมาให้กับเราและโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นในชีวิตของการเป็นคริสเตียนถ้าเรามีความเชื่อและไม่ประมาท ต่อสิ่งชั่วร้าย และไม่เข้าไปอยู่ในสิ่งชั่วร้ายนั้นเพราะฉะนั้นโรคภัยไข้เจ็บไม่ได้มาจากพระเจ้า เมื่อเราเป็นคนของพระองค์เราจึงเชื่อและปฏิบัติตามพระเจ้าด้วยพระวจนะของพระเจ้าเมื่อเราเดินกับพระเจ้าอย่างถูกต้องพระเจ้าก็ถูกต้องกับเราชีวิตเราก็จะเต็มไปด้วยพระพรนานาประการในพระคริสต์และเราจะได้รับพระพรอย่างมากมายโดยการทรงนำของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเวลาเราเจ็บป่วยเวลาเราเป็นอะไรแล้วแต่อย่ากังวลครับเราก็ต้องไปหาแพทย์ ก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าพระพระเจ้าทรงสร้างแพทย์ขึ้นมา เพื่อให้แพทย์เป็นผู้วินิจฉัยเยียวยาและเจิมแพทย์ผู้นั้นให้รักษาเยียวยาเราให้หายจากความเจ็บป่วยด้วยสมุนไพรด้วยยาปัจจุบันหรือด้วยอะไรแล้วแต่ที่พระเจ้ากำลังจัดเตรียมผ่านคนของพระองค์ ในสดุดีบทที่สิบเอ็ดข้อสามบอกว่าเมื่อเขานอนเจ็บพระเจ้าทรงค้ำจุนเขา เมื่อเขาป่วยไข้พระองค์ทรงรักษาความเจ็บไข้ทั้งสิ้นของเขาให้หาย พี่น้องครับ เราคริสเตียนเราจึงไม่ได้มีความกลัวกับความเจ็บป่วยเพราะเราเชื่อว่าความเจ็บป่วยไม่ได้มาจากพระเจ้าแต่เป็นแผนงานมารซาตานที่จะให้เรา ถดถอยท้อแท้และรู้สึกกังวลใจ เพราะฉะนั้นการเป็นคริสเตียนเราจึงไม่ได้กังวลต่อสิ่งเหล่านี้แต่เราก็ไม่ประมาทกับสิ่งชั่วร้ายหรือโรคภัยไข้เจ็บเพราะฉะนั้นเราต้องอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอคริสเตียนเราจึงต้องอธิษฐานขอพรจากพระเจ้าขอการทรงนำของพระเจ้าไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็ต้องคุยกับพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอธิษฐานต่อพระเจ้า อธิษฐานเพื่อขอการทรงนำเพื่อขอการปกป้องเพื่อขอการเยียวยาเพื่อขอการที่พระองค์จะทรงอวยพรในสิ่งที่เราต้องการไม่ว่าเราต้องการสิ่งใดเราก็อธิษฐานและขอพระเจ้าเทพรลงมาพระองค์ก็จะดูแลเราปกป้องเราเพราะพระเจ้าห่วงใยเราอย่างมากมายเราจึงได้รับพระพรและได้รับอนามัยได้รับสุขภาพที่ดีที่มาจากพระเจ้าที่พระองค์ทรงประทานให้ ในเยเรมีย์บทที่สามสิบสามข้อหกบอกว่าดูเถิดเราจะนำอนามัย และการรักษามาให้ และเราจะรักษาเขาทั้งหลายให้หายและเผยสวัสดิภาพความมั่นคงอย่างอุดมนี่แหละคือพระวจนะพระเจ้าที่บอกว่าพระองค์จะทรงดูแลปกป้องและห่วงใยเรา และคอยดูแลเราเสมออยู่ที่ว่าเราอธิษฐานบอกพระองค์หรือไม่ ถ้าเราอธิษฐานบอกพระองค์แล้วเราเดินโดยพระวจนะพระเจ้าอย่างถูกต้องชีวิตเราก็จะเต็มไปด้วยพระพรอย่างถูกต้องและเราก็จะได้รับพระพรอย่างเต็มบริบูรณ์โรคภัยไข้เจ็บ สิ่งชั่วร้ายผีมารซาตานก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาในชีวิตของเราได้ความท้อแท้สิ้นหวังเหน็ดเหนื่อยหมดกำลังใจก็ไม่สามารถทำให้เรารู้สึก หมดกำลังลงได้เพราะพระเจ้าจะทรงอวยพรผ่านคำอธิษฐานของเรา เราอธิษฐานต่อพระเจ้าขอพระเจ้าปกป้องคุ้มครองแล้วเจ้าเชื่อด้วยอย่าสงสัยว่าพระเจ้าจะทำอย่างไรพระเจ้ามีวิธีการที่จะทำให้เรามีชีวิตที่ดีมีชีวิตที่สมบูรณ์มีชีวิตที่บริบูรณ์อย่างที่พระองค์บอกว่าพระองค์จะทรงประทานสวัสดิภาพและความมั่นคงอย่างอุดมเห็นไหมครับ อย่างอุดมให้กับเราเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรให้เราเชื่อเถอะว่าพระเจ้ากำลังจะประทานสวัสดิภาพ และความมั่นคงอย่างอุดมเห็นไหมครับ มันหมายถึงว่าชีวิตของเราจะได้รับพระพรอย่างมากมายเพราะพระเจ้าได้แบกบาปเราไปหมดแล้ว นะพระเจ้าได้ทรงเอาบาปเราไปหมดแล้วความบาปของเราได้ถูกไถ่หมดแล้วชีวิตของเราจึงได้รับพระพรโดยการไถ่บาปจากองค์พระเยซูเรียบร้อยแล้ว เราจึงได้รับการรักษาปกป้องคุ้มครองเยียวยาและได้รับการทรงนำจากพระเจ้าตลอดเวลา ในหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อยี่สิบสี่บอกว่า พระองค์ทรงแบกบาปของเรา ไว้ในพระวรกายบนไม้กางเขนเพื่อเราจะได้ตายจากบาปและมีชีวิตอยู่เพื่อความชอบธรรมโดย รอยแผลของพระองค์รักษาท่านให้หาย นี่คือรอยแผลเฆี่ยนโบยที่พระองค์ถูกอายัดตัวและถูกเฆี่ยนโบยรอยแผลทั้งหมดนั้นคือโรคภัยไข้เจ็บที่พระองค์ได้ทรงดูแลปกป้องคุ้มครองเรารักษาเราให้หายจากความเจ็บป่วยแล้วเราคริสเตียนจึงไม่มีความเจ็บป่วยใดๆเลยเพราะเรามีความเชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรในทุกสถานการณ์เราจะไม่กลัวต่อสิ่งใด เพราะพระเจ้าได้รับเอาความเจ็บปวดของเราไปหมดแล้ว หรือแม้แต่การดูถูกเหยียดหยามของมนุษย์เราก็ไม่กลัวเพราะพระเจ้าได้ทรงรับสิ่งเหล่านั้นไปหมดแล้ว เราจึงได้รับการยกชูให้สูงขึ้นด้วยการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าและด้วยความเชื่อในพระเจ้าที่จะทำให้เรามีชีวิตที่สมบูรณ์เพราะพระเจ้าทรงสั่งสอนเราและให้เราประกาศถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ไปสู่บรรดาประชาชาติและพระองค์ก็ทรงรักษาความเจ็บป่วยให้เราได้อย่างอัศจรรย์ไม่ว่าจะป่วยใจป่วยกายหรือป่วยอะไรก็แล้วแต่แม้แต่ป่วยการเมืองพระเจ้าก็รักษาได้ พี่น้องครับในมัทธิวบทที่เก้าข้อสามสิบห้าบอกว่าพระเยซูเจ้าเสด็จไปตามเมืองและตามหมู่บ้าน ทรงสั่งสอนให้สาราธรรมทรงประกาศข่าวดีเรื่องพระอาณาจักรทรงรักษาโรคและความเจ็บไข้ทุกชนิด พระองค์บอกนะนะทุกชนิดนี่คืออยู่ในพระวจนะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อเลยว่าไม่ว่าโรคภัยไข้เจ็บจะร้ายแรงขนาดไหนเราจะไม่มีความกลัวเลยเพราะพระเจ้าจะทรงรักษาเราขอให้เรารักพระองค์แสวงหาแผ่นดินของพระองค์เชื่อในพระองค์และเดินต่อพระองค์อย่างถูกต้องแล้วชีวิตเราก็จะเต็มล้น และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็จะตามมาอย่างมากมาย โดยที่การทรงนำของพระเจ้าจะทำให้ทุกอย่างเป็นอัศจรรย์หมด เราไม่ต้องมีสงสัยว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรเพราะโดยกำลังเราไม่สามารถทำได้แต่โดยกำลังของพระเจ้าจะนำชีวิตเราไปสู่ชัยเต็มล้นและนำชีวิตเราไปสู่ความสำเร็จในทุกอย่างเพราะพระเจ้าบอกแล้วว่าพระองค์จะทำให้สำเร็จนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าที่ตรัสเรา เพราะนั้นเรามอบให้พระเจ้าและสิ่งที่เราจะได้สำเร็จนั้นคืออะไรครับ คือเราต้องอธิษฐานทูลต่อพระองค์ ถ้าเราไม่อธิษฐานเราไม่คุยกับพระเจ้า เราก็คือใช้กำลังของเราเพราะนั้นการอธิษฐานสำคัญมากเลยการเป็นคริสเตียนเราต้องอธิษฐาน ถ้าเรารักพระองค์เราต้องอธิษฐานทูลต่อพระองค์ถ้าเหมือนเรา ได้ขอสิ่งใดจากพ่อของเราในแผ่นดินโลกนั่นเอง แต่อันนี้เราขอจากพระบิดาแห่งแผ่นดินสวรรค์ซึ่งมีฤทธิ์อำนาจเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะนั้นเราก็จะได้ตามที่ใจปรารถนา นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องเดินกับพระเจ้าแล้วเราจะได้รับพระพรอย่างมากมายชีวิตเราก็จะได้รับพระพรอย่างมากมายเราต้องร้องวิงวอนขอจากพระเจ้าให้พระองค์อุปถัมภ์เรา นะและพระเจ้าก็จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีมีร่างกายที่แข็งแรงไม่ว่าเราจะทำธุรกิจการค้าการงานก็พบกับความสำเร็จทั้งสิ้น แต่ถ้าเราไม่อธิษฐานไม่ทูลขอต่อพระเจ้า มารซาตานมันก็เดินของมันอย่างสุขสบายแต่ถ้าเราได้อธิษฐานพระเจ้าก็จะทำการผูกมัดทำลายแผนงานของมารซาตานแล้วมารซาตานก็จะไม่สามารถทำอันตรายเราได้เลยในสดุดีบทที่สามสิบข้อสองบอกว่าข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์ร้องทูลขอความอุปถัมภ์จากพระองค์ และพระองค์ทรงรักษาข้าพระองค์ให้หายเห็นไหมครับ ให้หายจากความเจ็บป่วยให้หายจากความปวดร้าวให้หายจากความทุกข์ยากให้หายจากความลำบากขัดสน นี่แหละคือสิ่งที่พระเจ้า ทรง มีพระสัญญากับเราแล้วว่า เมื่อเราอธิษฐานทูล ขอการอุปถัมภ์ พระเจ้าจะอุปถัมภ์เราครับ นะครับแต่พระเจ้าจะอุปถัมภ์โดยผ่าน คนที่พระองค์กำลังจัดเตรียมเพื่อเราแต่ถ้าเราไม่คุยเลยไม่บอกกับพระเจ้าเลยไม่อธิษฐานต่อพระองค์เลยวันๆก็ เชื่อว่าเพียงว่าเออเราต้องเดินไปตาม กระแสของเราอันนั้นเราก็ใช้กำลังของเราก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นการอธิษฐานสำคัญมาก ปีนี้ เราเปิดคริสตจักรแห่งพระพรของพระเจ้ามาเป็นปีที่ สิบเจ็ด ครบปีที่สิบเจ็ด บอกพี่น้องได้เลยว่าการที่เราเดินกับพระเจ้าและมั่นใจกับพระเจ้า ชีวิตเราจะเต็มล้น แต่ไม่มีวันไหนเลยที่ผมจะไม่อธิษฐานหรือทูลต่อพระองค์หรืออ่านพระวจนะหรือนำพระวจนะมาใช้ในชีวิตประจำวันในแผ่นดินโลก เพราะฉะนั้นการที่เราเดินกับพระเจ้าสำคัญที่สุดคืออธิษฐาน อธิษฐานด้วยหัวใจถ่อมอธิษฐาน ให้พระองค์ทรงนำ แล้วพระองค์จะทรง สัมผัส ผู้ที่พระองค์จะทรงเจิม ให้มาอุปถัมภ์เราในแผ่นดินโลก ไม่ว่าคนนั้นอาจจะเป็นอภิมหาเศรษฐี ไม่ว่าคนนั้นอาจจะเป็น <coughs> คนที่มีชื่อเสียงในสังคม หรือจะมีอะไรแล้วแต่ที่เราอธิษฐานทูล อัศจรรย์ต้องเกิดขึ้นในพระนามพระเยซูคริสต์ ถ้าเราอธิษฐานขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรด้วยเถิด ลูกไม่มีทุนพอแต่ลูกเชื่อว่าลูกจะได้พระพรแห่งธุรกิจการค้าและพระองค์จะทรงมีพระพรให้กับลูกและให้กับผู้ที่เป็นผู้อุปถัมภ์ที่ลูกจะได้รับพระพรแล้วเชื่อไหมว่า อัศจรรย์ต้องเกิดขึ้น ธุรกิจการค้าการงานก็มาโดยผู้อุปถัมภ์แต่พระองค์ให้เราเป็นผู้นำในการจัดเตรียมทุกอย่าง นั่นแหละคือสิ่งที่พระเจ้ามาจัดเตรียม หรือเราไปเจ็บป่วยแล้วก็อธิษฐานขอพระองค์นั้นทรงโปรดเถิดที่จะให้แพทย์ที่จะรักษาลูกให้แข็งแรงแข็งแกร่งที่ลูกจะมีร่างกายแข็งแรงโดยการผ่านแพทย์ผู้ที่พระองค์เจิมไว้ ถ้ารู้จักชื่อแพทย์ผู้นั้นก็บอกชื่อไปเลย แล้วเราจะหายดีเพราะพระองค์สถิตอยู่กับแพทย์ผู้นี้และแพทย์ผู้นี้จะรักษาเราให้หายอธิษฐานใส่สมุนไพรใส่ยาที่เราจะต้องกินเข้าไปร่างกายขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่ลูกรับประทานเข้าไปแล้ว สิ่งชั่วร้ายผีมารซาตานโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายจะออกไปจากชีวิตของลูกทั้งหลาย ร่างกายของลูกทั้งหลายจะสมบูรณ์อวัยวะทุกส่วนของลูกทั้งหลายจะสมบูรณ์และไม่มีสิ่งใดสึกหรอในอวัยวะของลูกเลยเพราะพระองค์จะทรงดูแลปกป้องคุ้มครองและรักษาให้ลูกหายจากความเจ็บป่วยและลูกจะไม่มีความเจ็บป่วยใดๆเลย เราต้องอธิษฐานด้วยความเชื่อวิงวอนร้องขอนั่นแหละพระองค์ทรงฟังเรา พระองค์บอกนะครับจนถึงบัดนี้ท่านก็ยังไม่เคยทูลขออะไรจากเราเลยมีครับคริสเตียนมากมายเลย วันๆไม่เคยอธิษฐานเลยครับ แล้วก็พอเกิดปัญหาขึ้นมา ก็ค่อยมาอธิษฐาน ผมว่ามันช้าไป เราอธิษฐานทุกวันแล้วเรารอคอยถ้าเราอธิษฐานทุกวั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 น เสียงเราก็จะอยู่อันดับต้นๆพระองค์ก็จะฟังเราเป็นอันดับต้นๆแต่ถ้าปีหนึ่งอธิษฐานครั้งเดียวเดือนหนึ่งอธิษฐานครั้งเดียวหรืออธิษฐานสั้นๆโอ้พระเจ้าขอได้โปรดช่วยลูกด้วย อธิษฐานแบบนี้ ก็พระองค์ก็ไม่รู้จะช่วยยังไง แต่เราต้องอธิษฐานด้วยหัวใจอธิษฐานบอกกับพระองค์ถ้าช่วงนี้โควิด สิบเก้า มันเยอะเราก็อธิษฐานขอพระองค์ได้ทรงโปรดที่จะให้เชื้อร้ายนี้ออกไปจากแผ่นดินโลกและคนทั้งหลายจะแข็งแรงแข็งแกร่งจะไม่มีอันตรายใดๆเลยเพราะพระเจ้าจะทรงเยียวยารักษาและขับเอาโรคภัยไข้เจ็บนี้ออกไปจากชีวิตของลูกและออกไปจากชีวิตของประชาชนที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นและในโลกนี้จะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆเลยขอพระองค์เยียวยาปกป้องคุ้มครองให้ทุกอย่างอัศจรรย์โดยพระองค์และขอพระองค์ได้ทรงโปรดอวยพรลูกด้วยเถิด พี่น้องครับ นี่แหละคือการที่พระสัญญาพระเจ้าบอกไว้ชัดเจนในพระคริสตธรรมคัมภีร์ว่าพระองค์จะรักษาเราให้หาย ในเยเรมีย์บทที่สิบเจ็ดและสิบสี่บอกว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงรักษาข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะได้หาย ขอทรงช่วยข้าพระองค์ข้าพระองค์จึงจะรอดเพราะพระองค์เป็นที่สรรเสริญของข้าพระองค์เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นคริสเตียนเราต้องนมัสการสรรเสริญพระเจ้าทูลขอต่อพระเจ้าอย่าอายครับอย่าอายที่จะขอต่อพระองค์ อย่าอายที่จะอธิษฐานใช้เวลาสั้นๆห้านาทีสิบนาทีในทุกเช้าหรือในเวลาที่เรารู้สึกกังวลใจเวลาที่เรารู้สึกไม่สบายใจเวลาที่เรารู้สึกท้อแท้เวลาที่ใจเรารู้สึกห่อเหี่ยวให้เราอธิษฐานกับพระเจ้า บอกกับพระองค์ให้ทรงทราบและพระองค์จะทำการอัศจรรย์ในชีวิตเราอย่างแน่นอนขอให้เรามีความเชื่อเท่านั้น แล้วอัศจรรย์จะเกิดขึ้นโดยความเชื่อเพราะเรากำลังขอการทรงช่วยจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เราไม่ได้ขอการช่วยจากมนุษย์แต่เรากำลังขอการทรงช่วยจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่กับเราและทรงนำชีวิตเราให้ไปสู่พระพรนั่นแหละคือการเป็นคริสเตียนที่มีความเชื่อและวางใจในพระเจ้าแล้วโรคภัยไข้เจ็บจะไม่กล้ามาที่ชีวิตของผู้เชื่อ และธุรกิจการค้าการงานพระองค์ก็จะทำให้ ดีดีดีและดีตลอดเวลาและจะไม่มีคำว่าล้มเหลวเลย พี่น้องครับ อานุภาพของพระองค์ยิ่งใหญ่มาก เพราะนั้นการที่เราจะหายจากความยากจนหายจากความเจ็บป่วยหายจาก ความท้อแท้สิ้นหวังเหน็ดเหนื่อยแน่นอนพระสัญญาพระองค์บอกไว้ชัดนะพระองค์ไม่ได้บอกว่าหายเพียงแค่โรคภัยไข้เจ็บนะคืออะไรที่มันรู้สึกว่าทุกข์ใจอะไรที่รู้สึกไม่สบายใจทุกอย่างหายหมดและพระองค์จะจัดเตรียมสิ่งที่ดีให้กับเราแทนที่ สิ่งที่เรากำลังทุกข์ใจอยู่ในเวลานั้น ในลูกาบทที่หกข้อสิบเก้าบอกว่าประชาชนทุกคนพยายามสัมผัสพระองค์ เพราะมีพระอานุภาพออกจากพระองค์รักษาทุกคนให้หายเห็นไหมครับ ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าโรคภัยไข้เจ็บเท่านั้นโรคภัยไข้เจ็บเป็นเรื่องจิ๊บจ้อย สำหรับพระองค์เพราะพระองค์นี่รักษาได้อยู่แล้ว ความเจ็บป่วยความท้อแท้ความสิ้นหวังความเหน็ดเหนื่อยหมดกำลังใจธุรกิจการค้าถดถอยหรือมีปัญหาอะไรแล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็แล้วแต่ถ้าเรามีความเชื่อและวางใจในพระเจ้าชีวิตของการเป็นคริสเตียนก็จะได้รับพระพรอย่างเต็มล้นเพราะฉะนั้นการที่พระองค์ทรงอวยพรเราเราจึงได้รับพระพรจากพระเจ้าตลอดเวลาเพราะอานุภาพของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่และสมควรในแห่งการสรรเสริญ พี่น้องครับ ให้เรามาหาพระเจ้า ให้เรามาอยู่กับพระเจ้า ให้เราที่จะเชื่อว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ให้กำลังเราพระเจ้าจะเป็นผู้ที่จะยกชูเราพระเจ้าจะเป็นผู้ที่นำชีวิตเราอย่าอายที่จะบอกว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า ให้เราเชื่อเลยว่าพระเจ้านำชีวิตเราอย่างแน่นอนเมื่อเรากล้าที่จะบอกว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้าก็จะเทพรลงมาอย่างมากมายที่เรากล้าจะแสดงว่าเรารักพระองค์มากขนาดไหน แสวงหาแผ่นดินของพระองค์ปฏิบัติรับใช้พระองค์ ในทุกๆสิ่งไม่ว่าจะเป็นการเข้ามานมัสการสรรเสริญพระเจ้าหรืออาจจะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า เป็นทีมนมัสการเป็น ศิษยาภิบาลหรือเป็นผู้เผยพระวจนะหรือตามพระวจนะของพระเจ้าที่บอกไว้ ในโยเชยาบทที่หกข้อหนึ่งบอกว่า มาเถิดให้เรากลับไปหาพระเจ้าเพราะว่าพระองค์ทรงฉีกและพระองค์ทรงรักษาเราให้หายพระองค์ทรงโบยตีและทรงพันบาดแผลให้แก่เราเห็นไหมครับ เพราะนั้นพระองค์รู้ว่าเรากำลังมีปัญหาอะไรเรากำลังมีปัญหาเรื่องอะไร แต่ โดยตัวเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย เราต้องให้พระเจ้าเท่านั้นเพราะนั้นการทูลวิงวอนร้องขอต่อพระเจ้าเป็นสิ่งสำคัญของชีวิตคริสเตียน ถ้าเรามีความเชื่อเช่นนี้ ชีวิตเราจะไม่มีคำว่าสะดุดล้มเลย จะไม่มีคำว่าท้อแท้ด้วย จะไม่มีคำว่ากลัวกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่เราเชื่อว่าพระองค์กำลังทำสิ่งที่น่ากลัวให้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตเรามากกว่าคำว่าน่ากลัว เพราะนั้นการกลัวจึงไม่ได้เกิดขึ้นในคนที่เป็นคริสเตียนอธิษฐานครับทูลครับวิงวอนครับ เราต้องอธิษฐานทูลวิงวอนอย่างสุดใจ ทุกวันนี้ผมอธิษฐานทูลวิงวอนอย่างสุดใจ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอธิษฐานทูลเพราะทำอะไรไม่เป็นทำได้อย่างเดียวรู้ว่าพระเจ้าจะเป็นผู้จัดเตรียมพระเจ้าจะเป็นผู้ทรงนำพระเจ้าจะเป็นผู้ทรงการอัศจรรย์และพระองค์จะทรงอวยพรและพระองค์ทรงห่วงใยและพระองค์ทรงนำชีวิตของเรา ในทุกๆวินาทีเพราะนั้นในวันนี้ เราฝากชีวิตไว้กับพระเจ้า เมื่อเราเข้ามาหาพระเจ้าเราจึงไม่ได้มีความกลัวกระวนกระวายต่อสิ่งใดในปัจจุบันแต่เรารู้ว่าพระเจ้ากำลังจัดเตรียมสิ่งที่ดียอดเยี่ยมที่สุดสำหรับคนของพระองค์นั่นเอง เพราะนั้นขอให้เราเชื่อและวางใจในพระองค์ และให้เชื่อว่าพระเจ้าปกป้องคุ้มครองเรา ขอให้พระเจ้าอวยพรทุกๆท่าน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไร ไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไร จงอธิษฐาน และทูลต่อพระองค์ แล้วเชื่อว่าได้รับ เราจะได้รับสิ่งนั้นอย่างแน่นอน อย่าสงสัยเลย คริสเตียนเราไม่มีข้อสงสัยใดๆเพราะถ้าเราสงสัย ก็เท่ากับเราขาดความเชื่อ แต่ถ้าเราเชื่อแล้วเชื่อแบบสุดใจเชื่อว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นสิ่งนี้จะเป็นจริงสิ่งนี้พระองค์กำลังจัดเตรียมสิ่งนี้พระองค์ได้เตรียมแผนงานเพราะอะไรแล้วแต่ที่พระองค์เตรียมไว้แล้วไม่มีอะไรที่ไม่สำเร็จ เพราะพระเจ้าทรงกระทำทุกสิ่งได้ในลูกาบทที่หนึ่งข้อสามสิบเจ็ดพระองค์ทรงกระทำทุกสิ่งได้ เพราะนั้นเราต้องเชื่อว่าพระเจ้าทำทุกสิ่งได้ เราจึงเชื่อในพระเจ้า วางใจในพระเจ้า มอบทุกสิ่งให้พระเจ้า แล้วชีวิตเราก็จะเต็มไปด้วยพระพรที่มาจากพระเจ้า ขอให้เราเดินกับพระเจ้าด้วยความเชื่อเท่านั้น อัศจรรย์นั้นเกิดขึ้นโดยการทรงนำของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับในเช้านี้ และขอพระเจ้าอวยพรคุ้มครองพวกเราทุกๆคน มาหาพระองค์แสวงหาแผ่นดินของพระองค์ นมัสการพระองค์ด้วยสุดใจ แล้วเราจะเห็นอัศจรรย์ผ่านชีวิตของเราอย่างแน่นอน เรามานมัสการสรรเสริญพระเจ้า เรามาขอบคุณพระเจ้า เรามาร้องทูลวิงวอนขอต่อพระเจ้า เพื่อให้ทุกสิ่งนั้นเกิดอัศจรรย์ อัศจรรย์ อัศจรรย์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคน